สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AsuraPat นะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Plants vs Zombie Hybrid Mod นะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ต่อจาก EP ที่ 9 นะครับตอนนี้เราก็ถึงด่านอะไรวะเนี่ย เห็ดเหรอมันคือเห็ดเหรอ มันคือเห็ดผสมอะไรวะ เดี๋ยวด่านนี้มันให้เราเล่นเลยครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างวะเนี่ย ผมไม่รู้เลยมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะผมขอดูก่อน อ่าฮะเรามี2ตัวนี่เรามีกาฝาก ไอ้นี่คืออะไรวะวอลนัท วอลเอ้ยพื้นแม่งเท่ว่ะอันนี้ไม่รู้ครับเพราะว่ามันเป็นด่านของมันมา วิเคราะห์เสร็จละวิเคราะห์เสร็จละเมื่อกี้ผมวิเคราะห์อยู่นะครับก็เลยช้าหน่อยมันใช่ไงวะเนี่ย ฮะ อ๋อมันทำให้โตเลย รู้เรื่องปอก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 นี่ ตัวนี้ดีกว่าครับ <laughs> แมวแตงโมน้ำแข็งไอ้เหี้ย <laughs> ตัวนี้ดีกว่า โตเลยดีกว่ามั้งตัวนี้ เอ้ยเดี๋ยวมึงตัวใหญ่ได้ด้วยเหรอ What เฮ้ย <laughs> เอาด่านประหลาดประหลาดให้กูเล่นอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้เรายังไม่ได้ใช้เลยครับมันคือตัวอะไรไม่รู้ลองใช้อยู่นะ ปิ้ว โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรขี้โกง โตได้ปะไม่ได้ อันนี้โตได้นี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ตายแล้วก็เปลี่ยนตัวได้ด้วยเหรอ ยิงได้ด้วยครับ อุ้ย แต่ลูกศรมีไม่โคตรขี้โกงเลยนะเว้ย โอ้ยขี้โกงจริง เรียกลูกศรมหาบลัยเลยเมื่อกี้ ป๊อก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  อันนี้คืออะไรครับเห็ด แฟรี่เหรอ่ะเดี๋ยวมันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เอาแล้วเราเอาไว้ตรงนี้เรียบร้อยครับ มันน่าจะไม่ได้ใช้ตรงนี้ปะมันต้องใช้ด้านหน้าปะ ผมวางผิดที่อะ เนี่ยเอาไว้ทำอะไร โอ้ติดพิษ โอ้โห แรงอยู่นะ อ๋อติดพิษ ปิงเห็ดพิษเห็ดพิษแฟรี่พิษ แล้วมันไม่โดนตีด้วยครับ ตัวโคตรโกงแต่เดี๋ยวแตงโมมึงแพงขึ้นปะ 1,300อ๋อตัว 1,300 ละ แพงขึ้นเรื่อยๆนี่หว่า ใส่ไป ป๊อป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 ใส่เข้าไปครับแตงโมไปอีก โอ้ยเหี้ยโดนทุบ พัดไปก่อนพัดไปก่อนพัดไปก่อนแม่งมาเยอะ บึ้ม แม่งมาเยอะจัด ไปใส่เห็ดพิษเข้าไปอีก ไอ้ตรงภาคพื้นอ่ะน่ากลัว นี่ไงมึงเจอเห็ด มึงเจอเห็ดลูกศรหน่อย ป๊อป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  อันนี้เรามา แมวเต็มหน้าเลยอ่ะอ๋อเอ้ยระเบิดใส่ระเบิดเข้าไปเฮ้ยใส่ไม่ได้ว่ะรอเห็ดตัวนี้หายก่อนแล้วกัน อันนี้ใส่นี่ บึมบึมบัมบึมบัมบึมบัม เฮียอย่างเถื่อนอ่ะ โคตรเถื่อนอ่ะ ครบแล้ว เป็นสุดท้ายไม่น่าโหดหรอก เป็นสุดท้ายง่ายครับ เห็นว่าไม่มีตัวยักษ์สักตัวเลย พี่เบิ้มไม่มีสักตัว เก็บเงินก่อน มา ฮะ น้ำแข็ง ด่าน5-6แล้ว เอ้ยเฮียมาแล้วตัวขุดดิน มาดิ ขอเงินหน่อย แม่งมาทุกแถวเลยเวน ปึ๊บ ยึงมายึงมา เดี๋ยว แช่แข็งก่อนแช่แข็งก่อน ถ่วงเวลาแป๊บนึงครับถ่วงเวลาแป๊บนึง ยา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 แตงโมไว้ด้านหน้าแล้ว ข้อดีของไอ้ตัวนี้ก็ดีอยู่นะ มันยิงแบบ3ช่องได้ฮะ อ่ะไป โอ้ยด้านบน ต้องใช้คิงสแลมละตัวด้านบนอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โหโคตรเยอะเลย เอากันไว้ก่อนครับใช้พริกกันไว้ก่อน กันไว้กันทุบเว้ยยายแช่แข็งก่อนแช่แข็งก่อน แม่งเยอะเหลือเกิน บัง โอ้ยด้านล่างด้านล่างอย่าพึ่งอย่าพึ่งเห็นอยู่ พืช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 เดี๋ยวมันมึงไม่ใช่ตัวขุดดินนี่มึงเป็นฟุตบอลซอมบี้ไม่ใช่หรอ โอ้ยเย้ยแต่ละอย่างเนาะสรรหาเนาะ ตัวยิงผมไอตัวด้านหลังผมใส่ฟักทองไว้นะครับไอตัวเนี้ยเดี๋ยวก็ใส่ฟักทองด้านหน้าต่อ เฮียอย่า ขอร้องอุ๊ย มันทุบตัวไฟผมเหรอ แช่แข็งก่อนแช่แข็งก่อน ไม่งมาเยอะเว้ย ใส่ไม่พอครับ พืชพืชพืชกระจาย damage กระจาย damage โอ้เฮียแม่งเริ่มมาเยอะแล้วว่ะ เฮ้ยใส่พริกเนี่ยนี่แล้วใส่นี่ พืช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  บอกเลยครับพืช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  โดนหมดอ่ะ พุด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 เฮเซียน้ำแข็งยังไม่ได้ใช้เลยนะ เดี๋ยวปิดฉากละ ไอ้คิงสแลมตั้ม แล้วก็แตะ เฮ้ย โอ้ พลิกอะไรเอ้ยพีชูเตอร์เหรอ ตอนนี้เรามาถึงด่านที่57แล้ว57แล้วว่ะ เฮ้ยไหนวะตัวขุดดินตัวขุดดินอยู่ปะวะอ๋ออยู่นี่เว้ยเฮียแม่งซ่อนอยู่ก่อน เดี๋ยวไม่มาแล้วว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมันมาไวไปเปล่าวะเนี่ย เฮียละ อ่ะกูก็ใช้เลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมาไวจังอ่ะคือผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบ อยู่ๆมันก็มาแล้วครับ โอ้ ไอ้เหี้ยเอาไป เหี้ยละเงินมันผลิตไม่ทันน่ะ คือถ้าต้นเกมมึงจะมาอย่างนี้กูแพ้ก็ได้นะเว้ยเพื่อน กูแพ้ให้เลยก็ได้นะ มึงมากับพ่อมึงเถอะเดี๋ยวทำไมมันมาเยอะจังอ่ะ เดี๋ยวเฟสแรกเองนะเว้ย เฮ้ย บ้าแล้ว ไม่มึงเข้าใจว่ามึงเฟสแรกเองนะเว้ยเพื่อน เฮ้ย เฟสแรกมาเองวะ ไม่กูยังไม่ยอมเสียขี้อะไรทั้งสิ้นอะ ไปไกลเลย ไปถ่ายทิ้งถ่ายทิ้งครับถ่ายทิ้งครับถ่ายได้ถ่ายแม่งไปเลย นี่ไม่ยอมเสียหาอะไรทั้งสิ้นอ่ะมาดิ ยอมเสียด้านหลังเลยมา <coughs> โอ้ตัวเงินกูไปอีกแล้ว ขอรู้ว่าอะไรนะมันเกินสามัญสำนึกที่เราจะเล่นแล้วครับเมื่อกี้ คือผมพูดเลยต่อให้เป็นใครก็หลุดได้นะเมื่อกี้ผมหลุดเลย แค่แข็งก่อนครับ ไอ้เหี้ย บ้าไปแล้วไอ้ชาย เนี่ยหลุดมาอีกแล้วน่ะ เหี้ยเอ้ยเหี้ยแล้ว ไอ้ตัวนี้มันโดนกินอ่ะ เอ้า เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้มันให้เงินด้วยเหรอ เด้งไปเด้งไปเด้งไปไปไหนก็ไปไป โอ้ กูจะ crazy กูจะ crazy ว่ะ เผาไปก่อนครับ รอให้ใส่ใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยเดี๋ยวแถวสองแตกไงวะ ผมมองไม่เห็นน่ะ เนี่ยมองไม่เห็นแม่งมันมองไม่ทันด้วย เด้งก่อนเด้งก่อน เผาให้ด้วยเอา กูจะบ้าวะ โอ้ยแถวกลาง เฮียแล้วไม่มีอะไรกันแล้วเอานี่กันแล้ว หมูเด้ง หมูดงหมูเด้งเฮียอะไรก็ไม่ช่วยกูแล้วตอนนี้ โอ้ยเฮียอย่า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  โอ้ยอย่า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 ขอร้องขอร้องเอ้ย เชี่ยเอ้ย ไปฆ่าพ่อมันหรือไงวะ มันโกรธเราอะไรขนาดนั้นวะเอาล้างหน้ากระดานครับ ปัง มาแบบดิบเถื่อนแบบ มาแบบโคตรดิบเถื่อนอะ มันมาแบบโอ้ย มาช้าๆก็ได้ ช้าก็ได้มาช้าก็ได้มาช้าก็ได้อย่ามาไวเลย ไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งหลุด ไม่มีอะไรจะสู้แล้วครับ หมูเด้ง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 ได้อยู่หมูเด้งได้อยู่ เด้งมัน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  หมูเด้งได้อยู่หมูเด้งได้อยู่ ไอ้เหี้ยด้านบนก็มาเอาละอ่ะ เอ้ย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  โอ้โห อดทนหน่อยอดทนหน่อยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เฟสสุดท้ายแล้วเฟสสุดท้ายแล้วอดทนหน่อยอดทนหน่อย โอ้โหโดนทุบไอสัตว์ ทุบกูได้อยู่เนาะ ท้ายแล้วเฟสสุดท้ายแล้วอดทนหน่อยอดทนหน่อย ใช้แล้วใช้อะไรได้ใช้เลย เด้งไปก่อนเด้งไปก่อน ไม่ขยับ ปรับ รอด โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้ว ผ่านอะยังไงก็ผ่าน โอเค อันนี้ก็ปล่อยมันโดนเผาซะ เอ้ย นี่เนี่ย ค้อนเหรอ ค้อน50 บาท ด่าน58ด้านใหม่ ผมรู้เลยว่าด้านหน้าเมื่อกี้ผมใส่ไม่ได้เว้ย เฮ้ยตัวใหม่ว่าซอมบี้โครงกระดูกว้าวตัวยิงมาโอ้ตัวเดียว ตัวนี้ตัวเดียว ชิบหายละ เอาตัวยิงมาตัวเดียว เฮ้ยนี่ชิบหายของจริง เอาตัวยิงมาตัวเดียวครับ อันนี้น่าจะ ชิบหายของแท้ ได้ทุบอย่างนี้เลยปะ เอามาไว้ทุบอะไรวะเนี่ย อ้าว อ้าวเดี๋ยวเราค้อนนี่ไว้ทุบพี่อะไรเนี่ย เอาเดี๋ยวนะครับ อ้าว what the fuck นึกว่าไปทุบซอมบี้อ้าวเปลืองสล็อตเลยกูทีนี้ ไอ้ค้อนเนี่ยไปทำอะไรวะเนี่ย อ้าวกูยังสงสัยอยู่เลยทำอะไรได้วะเนี่ย เฮ้ยเราค้อนทำอะไรได้อ่ะ ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมไม่รู้อ่ะค้อนเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ปึ๊ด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  เผาไปเผาไป ตอนนี้ค้อนสำหรับผมแม่งไร้สาระมากเลย ปึ๊ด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  ทำไมทำไมทำไมดูดดูดดูดดูทุกอย่าง เออ ปุ๊บ ปุ๊บไม่เข้าไม่เข้า ใส่ไปใส่ไป ปั้งเผาให้อีกดอก เออใช้ตัวไม่เหล็กก็ดีเหมือนกันอะ ไอตัวใส่หมวกถือประตูถือเหี้ยอะไรหายหมด แล้วคอนไม่งมาทำอะไรวะเนี่ย ปอบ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 พัด เรียบร้อย จบ แต่นี้มันง่ายเว้ยมันเพิ่งเริ่มด่านแรกเองปะ58นะไอเห็ดเซียนด้วยจบไปไวจบไปไว ผมต้องตัวถางสุสานมาด้วยแม่งเกะกะชิบหายสุสานพวกนี้ ปึ๊บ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  รีบตายดิ เอาวางไม่ได้ อ้าย cherry bomb อันนี้เราเคยใช้อยู่นะ เอ๊ะแต่อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ขีดขีดคืออะไร คือห้ามให้ซอมบี้เข้าใกล้ขีดเหรอ กูก็แพ้ดิ เดี๋ยว ทำไมมีกฎเกณฑ์อย่างนี้ด้วย อันนี้ผมลองนะถ้ามันข้ามเส้นนี่คือผมแพ้ใช่ไหม ผมลองนะ โอ้โห อันนี้ผมลองนะไม่ใช่ผมปล่อยเมาครับไม่จริงผมใส่ตัวอื่นทันแหละ เออว่า ข้ามเส้นคือแพ้ โอ้โหแล้วมึงจะมีเครื่องตัดหญ้าไว้ทำหอกอะไรวะน่ะโน Plants vs Zombies 2ไอสัตว์ Plants vs Zombies 2มันก็มีด่านอย่างนี้อยู่นะแบบว่าถ้ามันเหยียบเส้นมาเราแพ้เลยอย่างเงี้ยเออมันมีนะเว้ย กูไม่คิดว่ามึงจะทำด่านนี้มาด้วยซ้ำ ยังไงแถวหลังก็ไม่ได้ใช้แล้วครับไถทิ้งซะ ถ้ามันมาใกล้ๆถ้ามันว่าผมรู้สึกว่ามันมาใกล้เกินผมจะไถทิ้งแล้วครับ เฮ้ยเหี้ย ไปตายไปดิ แช่แข็งก่อน พวกมึงนี่นะอันตรายทุกตัว ไม่ต้องห่วง เอ้ามีรูด้วยเหรอนี่เผาทิ้งครับเพราะว่า ตัวยิงเรายังไม่พร้อม มา ได้สักแถวนึงอ่ะโอเคเลยอ่ะ ผมมองว่าได้สักแถวนึงอ่ะเราไหวเลย ตัวเนี้ย เม้มอยู่เม้มอยู่เม้มอยู่กลัวแพ้ครับอันนี้ผมกลัวแพ้จริงผมไม่อยากแพ้ด้วย มึงเหยียบกูได้เนาะ ตัวยิงกูมันน้อยอยู่แหละ มึงถึงเหยียบกูได้นะตัวยิงกูเยอะนะมึงหมดสิทธิ์ พัดไปก่อนพัดไปก่อน ไกลละไกลละส่วนผสมกูเริ่มได้แล้วมา ส่วนผสมกูมาแล้วดิ ต่างสุสานก่อน เม้มอยู่ครับ ตอนนี้ต้องเม้มแบบเต็มระบบ เพราะผมกลัวแพ้ <laughs> โอ้ยเฮีย ตัวขว้างมาได้ด้วยว่ามีตัวขว้างด้วย ไม่ขว้างทีไม่ถึงด้านหลังเลยเว้ยถ้ากูแพ้เพราะตัวเล็กกูไม่นับได้ไหม ถ้าผมแพ้เพราะตัวเล็กผมไม่นับได้ไหมอ่ะ กูขออะไรผมไม่นับนะครับถ้าผมแพ้เพราะตัวเล็ก ไม่โกงอ่ะมันขว้างทีแม่งถึงหน้าเส้นแล้วครับ ไอ้เหี้ยขว้างทีแม่งหน้าเส้นเลยฮัลโหล โอ้ยตัวเล็ก <laughs> เอ๋ตัวเล็กแม่งมาทีนี่แม่งหน้าเส้นเลยแม่งเสียวชิบหาย กระโดดกระโดดกัน บับ เฮ้ยเชี่ยเห็นตัวเล็กมาแล้วแบบกลัวนะผมกลัวนะเว้ยพูดจริง ถางตัวเงินทิ้งเลย ถางตัวเงินทิ้งก่อนครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนละ เรามีเงินเยอะแล้วโอ้ยเหี้ยอยู่ไม่ข้ามมาหลังเลย ถ้ากูแพ้เพราะตัวเล็กกูไม่นับ บอกเลยไงก็ไม่นับ ป๊อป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  แช่แข็งอีกดอก น้ำแข็งอีกเอา แล้วก็เผาทิ้งสะสางไปอุ้ย เอสเค ข้าวโพดตุน ตา60แล้วเมื่อกี้เราเล่นน่ะนะ1 2 3 4 5 6เขาบอกไม่ถึง61ใช่ปะเอ้ยตัวอะไรวะ ตัวแปลกๆมาละโครงกระดูก พอแก้วแม่แก้วไอสัตว์ อยู่ๆเอาตัวนี้มาเลยโอ้ เฮีย โอ้ยนี่เลือด3,000โอ้โห summon ได้ด้วยเฮียกูจบแน่ summon ได้ด้วย กูสิ้นแน่เกมนี้ ไปไหนก็ไป ไอ้เฮีย มึงมาขนาดนี้เลยโอ้ เกิน นี่มันสั่งแพ้เลยเนี่ยแบบว่ายังไงก็แพ้ ไม่มีทางชนะไปเนี่ย มันมีทางนะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้ทางเฉยๆดูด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 มาก่อนเอา ค่อยๆเล่นเอา พัดไปก่อนครับพัดไปก่อนโอ้ยเยี่ยมมาไวเหลือเกิน โอ้ยไม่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  เออ เย็ดเปียก ขี้อะไรเนี่ย ตียังไม่เข้าเลยครับ โอ้โตผมตีมันไม่เข้าเลยครับ แม่งถึกจิบหาย โอ้ยแล้วมันแบบเคี้ยแม่งเสกมาแล้วกันด้านหน้าอย่างเดียวเลยโอ้แพ้ เล่นไงวะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวผมขอติดด่านนี้ไปก่อนนะครับเอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็อัดมาเป็นเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิน limit ที่ผมจะอัดได้เนาะ โอเคงั้นผมขอติดก่อนนะครับ ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องAsuraPatไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับขอติดไว้ก่อนนะด่านนี้ ติดไว้ EP หน้า